เอาละค่ะก็กลับสู่นี้เพื่อนๆนะคะอยู่กับเราม่อนแชแนลนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเราได้มาอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า brookhaven rp นั่นเองเย้ ซึ่งรอบนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยก็กลับมากับการแจกชุดอีกเช่นเคยซึ่งชุดที่เราจะมาแจกในวันนี้นั้นก็คือ ชุดที่เพื่อนๆทุกคนนั้นได้โหวตไปเมื่อวันก่อนนั่นเองค่ะทุกคนใช่ เราเนี่ยได้ทำการเปิดโหวตให้ทุกคนเนี่ยได้โหวตมานะคะทุกคนว่าอย่าให้เราแจกชุดอะไรและผลก็ออกมาเป็นติ๊กตอกติ๊กตอกชุดแซนตี้นั่นเองค่ะทุกคนใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาแจกชุดแซนตี้ทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะคะทุกคนไปดูกันเลยเตรียมจดไว้ให้ดีเตรียมปากกาดินสอมาไว้เลยนะจ๊ะ มาจากสุภาพสตรีทั้งหลายนี่ก็คือชุดแรกนะจ๊ะทุกคนนี่เป็นชุดที่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะทุกคนเป็นชุดสีชมพูเป็นแซนตี้สีชมพูสุดน่ารักชุดนี้ บอกเลยว่ามีของเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะคะทุกคนโอเคค่ะนี่ก็คือโค้ดทั้งหมดนั่นเองเอาล่ะเอาไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนโอเคเอาล่ะพอจดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปชุดต่อไปกันเลยโหวตกันมาหน่อยนะคะทุกคนหลังจากคลิปนี้เนี่ยเราจะเปิดโหวตให้โหวตอีกทีนึงว่าคลิปต่อไปเนี่ยอยากจะให้โหวตอะไร โอเคค่ะทุกคนแซนตี้ชุดที่2นะคะนี่คือแซนตี้แมวเหมียวสุดน่ารักนี่สีแดงนะคะทุกคนเป็นคล้ายๆแมวคิตตี้นิดนึงนะคะทุกคน ดูสินี่มีผมแบบไฮไลท์ด้วยนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยของตรงหน้าเนี่ยอาจจะเยอะสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องค้นหาหลายรอบให้เมื่อยแน่นอนเดี๋ยวเราเนี่ยไปชุดสุดท้ายกันเลยค่ะทุกคนชุดสุดท้ายนี้ ก่อนที่จะไปดูอยากจะบอกอะไรสักหน่อยนะคะทุกคนคือดูให้จบนะจ๊ะ <laughs> โอเคจ้ะมาที่ชุดสุดท้ายนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนเอาล่ะนี่ก็คือชุดสุดท้ายนั่นเองนี่จะบอกว่าเป็นสาวเอลฟ์สุดแซ่บนะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่ต้องค้นหาอะไรมากหูเอลฟ์เนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกตรงหูเอลฟ์นิดนึงนะคะทุกคนก็คือไม่ต้องกดหาอะไรเลยแค่ทุกคนกดมาตรงหมวกก็จะเจอหูเอลฟ์ที่เราใส่อยู่ตอนนี้นะคะทุกคนนั่นแหละคืออันเดียวที่เราสอนหา <laughs> โอเค เอาละค่ะอันต่อไปเราก็ นี่เลยนะคะทุกคนนี่ก็คือโค้ดทั้งหมดนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย